มื้อนี้ฝนตก ยิมนี่ยิมนี่นี่เนาะ ส่ำเยี่ยวแมงอี่นี่ล่ะ พอไปพอมาแบบยากๆ ลำบากลำบากนี่ละ ข้าวเหนียวส้มตำต้มยำลูกทุ่งครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลง ฟังลำ ฟังเพลง และกะฟังข่าวครับ นำเสนอสิ่งที่น่าสนใจผ่านทางรายการของเฮา สถานีวิทยุนะครับ คลื่นหลัก สำนักงานใหญ่สี่แยกโรงต้ม อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้ถ้าว่าเรื่องข่าวเนาะ ก็มีรายงานข่าวนะครับ แรงงานไทยเสียชีวิตอีกหนึ่งรายที่อิสราเอลครับ แล้วก็มีข่าวนะครับ เรื่องราวของสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่นักร้องนะครับ โชว์ความเท่ ราดน้ำมันใส่กางเกงเจ้าของและจุดไฟเผาอยู่ในผับนะ คนเบิ่งกองเชียร์ก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยู่ แต่ว่าโดนรวบตัวนะครับ ผิดกฎหมายตัวพี่น้อง ผิดกฎหมายเรื่องความปลอดภัย แล้วก็มีข่าวนะครับ สอบคณะครูอนุบาล เก็บเงินเด็กน้อย เที่ยวเวียดนาม ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมหลักฐานนะครับ สำหรับข่าวนี้ก็เป็นข่าวดัง รวมไปถึงนะครับ วันนั้นเว้าค้างไว้เนาะ กรณีที่บุกไปช่วยนะครับ เด็กน้อยอายุ 1 ขวบที่ถูกพ่อทำร้าย ความคืบหน้าเป็นอย่างไรพี่น้อง บางคนอาจสิรู้แล้วนะครับ บางคนอาจสิยังบ่ทันรู้ครับ ส่วนราคาทองคำมื้อนี้นะครับ ขยับขึ้นพุ่งแรงกว่าเดิม ราคาทองคำขึ้นราคาครับ เหมาะสำหรับผู้ที่สิไปขายทองคำ แล้วก็ข่าวอื่นๆ ที่น่าสนใจอีกนะครับ ในรายการของเฮา เดี๋ยวนำเสนอช่วงข่าวครับ 0857117979 ฟังลำ ฟังเพลง ฟังข่าวนำกันกับดีเจก้อง ห่าวด่องด่องครับ ฟังเพลงหลากสไตล์ ฟังสบายทั้งครอบครัวครับ